คุณแม่แชร์เรื่อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน วันนี้ช่องคุณแม่แชร์เรื่องนะคะ ก็ได้มีข่าวข่าวเกี่ยวกับนโยบายมารดาประชารัฐมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก่อนที่จะไปชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นโยบายมารดาประชารัฐคืออะไร นโยบายมารดาประชารัฐนะคะ ก็เป็นโครงการที่ทางฝ่ายรัฐบาลนะคะ จะเข้ามาช่วยเหลือเป็นค่าใช้จ่ายของคุณพ่อคุณแม่นะคะสำหรับการเลี้ยงดูบุตรนะคะ ตั้งแต่ตั้งครรภ์ไปจนถึงคลอด ซึ่งต่อเนื่องไปจนถึงอายุหกขวบนะคะ เพื่อช่วยพัฒนาการเจริญเติบโตของเด็กให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ มารดาประชารัฐช่วยเหลืออะไรบ้าง สำหรับนะคะมาตรการในการช่วยเหลือก็จะมีอยู่สามมาตรการนะคะ ก็คือมาตรการแรกนะคะ ในระหว่างตั้งครรภ์ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ สามพัน บาท เป็นระยะเวลา เก้า เดือน รวมรับเงินสูงสุดนะคะ เป็นเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาท มาตรการที่สองนะคะ จะได้รับเงินค่าคลอดบุตรจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็เงินนี้จะได้ครั้งเดียวเท่านั้น มาตรการที่สามนะคะ เป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลบุตรนะคะ จะให้เดือนละ สองพัน บาท โดยจะจ่ายตั้งแต่แรกเกิดนะคะ ตั้งแต่เด็กอายุแรกเกิดจนถึงอายุ หก ขวบ รวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท สรุปก็คือเมื่อคุณแม่ตั้งครรภ์และมีลูกหนึ่งคนนะคะ และเลี้ยงดูลูกจนถึงอายุ หก ปี ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือจากโครงการนี้ เป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาท นอกจากจะได้รับเงินช่วยเหลือจากนโยบายมารดาประชารัฐแล้วนะคะ ก็ยังมีมาตรการดูแลด้านอื่นๆตามมาเพิ่มเติม เช่น เมื่อคุณแม่คลอดลูกนะคะ คุณพ่อก็สามารถลาไปช่วยเลี้ยงดูลูกนะคะ ก่อนและหลังจากวันที่ภรรยาคลอดได้ไม่เกิน สามสิบ วันนะคะ ในช่วงที่ลานะคะ คุณพ่อก็ยังได้รับเงินค่าจ้างอยู่ สำหรับผู้ปกครองนะคะ ที่มีลูกป่วยอยู่นะคะ ผู้ปกครองก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ลาป่วยได้นะคะ โดยใช้ใบรับรองแพทย์ของลูก มาตรการนะคะ จัดหาสถานที่รับเลี้ยงเด็กในที่ทำงานหรือในชุมชนที่ได้มาตรฐาน ดูแลศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ดูแลปัญหาขาดสารอาหารในเด็ก นโยบายมารดาประชารัฐนี้นะคะ จะเริ่มได้เมื่อไหร่ นโยบายมารดาประชารัฐนะคะ เป็นหนึ่งในมาตรการเร่งด่วน โดยนายอุตตม สาวนายนนะคะ ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ได้เคยยืนยันว่านโยบายมารดาประชารัฐจะเริ่มดำเนินการได้ทันทีนะคะ หลังจากจัดตั้งครม.เสร็จเรียบร้อยแล้ว หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะคะ ก็ยืนยันว่านโยบายนี้จะเริ่มได้ทันที หลังจากที่มีการจัดตั้งครม.เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะ นโยบายมารดาประชารัฐยังไม่ออกมาเป็นทางการ สำหรับรายละเอียดต่างๆ เช่นการลงทะเบียน หรือว่าใครที่จะมีสิทธิ์บ้างนะคะ ก็ต้องรอติดตามความคืบหน้าต่อไปเร็วๆนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ ก็คงต้องลุ้นกันนะคะ อยากให้นโยบายนี้นะคะ เกิดเร็วที่สุดเพราะเราจะได้รับประโยชน์จากนโยบายนี้นะคะ ช่องคุณแม่แชร์เรื่องก็ลุ้นไปกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ก็ขอให้นโยบายนี้นะคะ เกิดขึ้นโดยเร็วนะคะ ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะคะ แล้วก็เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้คุณแม่น